เค
โอเค
อ่ะเข้าเรื่องเลยละกัน
ได้
ค่ะ
อ่ะไอกับซีน
จุ๊บมือถือนี่มันยังไง
ทำปาก ทำปากจูใส่มือถือ
เขาทักทายคุยปกติ
อ่า
แล้วมันต้องถึงขั้นจุ๊บเข้าไปใกล้
พูดอะไรสระอูเปล่าดูแลดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ๆแต่
ดูแล
อ
มันใกล้มันใกล้
มันก็ไม่ค่อยได้ยินไงแบบไปถ่ายคือวันนั้นไปถ่ายงานพรีเวดดิ้งให้เพื่อนแล้ว
อ๋อไม่ค่อยได้ เออ
มีเสียงดัง
อ่
อ๋อก็เลยต้องหลบ
อืม
า
มุมไปเลยเหรอเลยต้องหลบมุมไปแบบว่าคุยแบบนั้น
อะไรนะ ก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นอยากเห็นคนเดียวไง
อ่า
อ่า
แต่เพื่อนมี feel เบะปากใส่เราแบบ
บนเบะปากเลย
เออเขาอาจจะเคี้ยวลูกอมอะไรขมๆอยู่หรือเปล่า
เขียวลูกเออ
จริงวันนั้นนอกจากมองบนเบะปาก
พอแล้ว <laughs> พอแล้ว
เพื่อนแซวไหมคะเพื่อนแบบมี
อ่า
เออ
พูดแซวอะไรอย่างงี้ไหม
เขาแซวกันเยอะไหม
อะไรนะ
เขาพูดแซวไหม
เพื่อนแซว
แซวเหรอก็นั่นแหละผมก็ได้เห็นบอมทุกคนน่ะ
เออ
หลังจากที่คุยเสร็จเขาไม่ได้แซวอะไรใน
ไม่ได้แซววันนั้นคือเพื่อนรักที่สุดของผมในชีวิตอะกำลังจะแต่งงานที่1
อืม
ตุลานี้
อ่า
วันนั้นก็แบบเหมือนเขาขอให้ช่วยทำถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยพวกผมก็เอาทีมของผมไปช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อ่า
คิดว่าเราจะโดนแบบเก็บช็อตนี้ออกมาให้แฟนๆให้แบบสู่สายตาชาวโลกไหมคะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เป็นธรรมชาติของเรานั่นแหละ
แต่ว่าซึ่งตอนนั้นคือไม่รู้เลยเหมือนกันว่าโดนถ่าย
ไม่รู้
เออ
<laughs> ไม่รู้เพิ่งมาเห็นว่าไม่กี่วันก่อน
เออ
ถ้าเกิดรู้ว่าโดนถ่ายทำไหมคะ
ทำไหม
จะจุ๊บมือถือไหมคะ
อ่า จะ
อ๋อ ไม่บอกดีกว่า
เอ้
หรือมันเป็นปกติอยู่แล้ว
ย
ต่อหน้าพ่อต่อหน้าเพื่อนอะไรอย่างงี้เรา
เออ
ไม่ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราต้องทำนู่นทำนี่อะไรก็ใช้ชีวิตให้เป็นธรรมชาตินี่แหละ
เออกลายเป็นว่าคนก็แบบว่าแซวเราเป็นแบบพ่อหนุ่มคลั่งรักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งอยู่แล้ว
โอ้ก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันที่ติดตามพวกเราก็ขอบคุณมากๆเลย
เออ เออ
นั่นแหละครับผมเขินนะเปลี่ยนเรื่องไหมครับ
เออครั้ง ครั้ง เออไม่มันมีเรื่องเดียวเลยค่ะแต่พูดว่า
อ่ะ เรื่องเดียวเลย
<laughs> รอ
เรื่องนี้
เออ
อันนี้คือเป็นที่ทริป ไปเกาหลีไหมคะหรือว่า
ใช่เขาเพิ่งไปถ่ายโฆษณาที่เกาหลีก็เพิ่งกลับมา
เออ
อันนั้นคือกี่วัน
เขาไปเหมือนไปประมาณ3 วัน
อืม
ใช่ก็ไปถ่ายโฆษณาที่เกาหลีก็อยากให้ติดตามนะผมว่าน่าจะออกมาดีมากๆเลยก็เป็นงานที่เฟิร์นเขาก็ตั้งใจมาก
อืม
จริงๆเวลาไม่เจอเขามันต้องวิดีโอคอลกันทุกวันเลยไหมคะนายแบบ
อืม
ๆไม่ก็โทรคุยบ้างบางวันก็ไม่ได้คุยทำงานผมก็ทำงานทั้งคู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละ
ไปรับด้วย
<laughs> วันนั้น flight เขา delay 5 ชั่วโมง
อ่า
อืม
เสร็จแล้ว
ดีเลย5 ชั่วโมงเหรอ
อืมใช่
ก็เลยไปรับกลับบ้านเหรอ
ก็เลยแบบเขาขอให้ไปช่วยรับก็ไปได้เพราะว่าเราก็เพิ่งถ่ายละครเสร็จเหมือนกัน
อืม
นั่นแหละแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากกว่านั้น
เออ
<laughs> ครับผม
ก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ
อ่ะ
ใช่ครับใช่เดี๋ยวว่างๆอาจจะมาดูเรื่อง
ดูแลกัน
The Haunting in Venice ด้วย
เอ
อ่าเอ๊ะ
นะ ใช่ที่โรงภาพยนตร์ SF
อ
อ่ะเล่นเล่นเล่นร่วมงานกับพีพี
เออ เล่น
อ๋อพูดได้แล้วเนาะใช่ไหม
เออเพราะว่าพี่มีโพสต์รูปแหละ
ใช่ใช่ก็ใช่ได้มีโอกาสเป็นแบบส่วนเล็กๆน้อยๆของ MV ซึ่งพีพีก็ตั้งใจทำมากครับก็เรื่องนี้เขามาทำเป็น
ค่ะ
short film ด้วยชื่อว่าเส้นเรื่องเดิมครับก็เดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวผมคาดว่าทุกคนจะได้ดูวันที่13นี้ครับก็
เป็นยังไงบ้างตอนที่รับการติดต่อกันมา
ดีใจคือเอาจริงๆนะตอนที่เราเห็นว่าเป็นพีพีเราก็โหอยากทำงานอยากร่วมงานแล้วก็ดีใจที่เขาแบบเห็นอยากให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในงานสนุกๆของเขาอย่างเงี้ยเพราะปกติเราก็จะอยู่แต่บิลกิน
อืม อืม
นานๆจะได้เห็นพีพีคุยด้วยกันสักทีอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอก็น่ารักพีพีแบบเฮ้ย take care ดีมากเลยแล้วก็ นิสัยดีอ่ะแบบน่ารักมากๆเลยประทับใจมากๆก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น งานที่พีพีเขาตั้งใจผลิตออกมาให้แบบแฟนๆเขาได้ชมกันเนี่ยแล้วก็วันที่ 13 นี้จะมีเปิดตัวใหญ่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ
อ่า
ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพีพีกันเยอะๆนะครับ
มันประมาณไหนมันแบบรุนแรงเลยไหมการเล่นการร่วมงานครั้งนี้ค่ะ หนังมันเป็นจะประมาณไหนอะหนังสั้น
ผมไม่กล้าพูด detail มากแต่ว่ามันก็เป็นหนังสั้นที่มันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเพลงซึ่งเพลงผมว่าพิเศษมากๆเพราะได้เจฟซาเตอร์นะครับ
อ๋อ
อ่า
มาทำเพลงเขียนเพลงให้ด้วยซึ่งผมก็เคยทำงานกับเจฟอยู่เขาแบบ talent มากก็โหรู้สึกว่าพีพีแบบเก่งมากสุดยอดมากที่แบบเหมือนรวบรวมทุกอย่างแล้วมาแบบทำ
อืม อ่า
MV เองทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยผมแบบชื่นชมเขามากๆเลย
อืม อืม มันหวานไหมคะเพราะว่าแบบที่ผ่านๆมาพระเอกคนอื่นๆที่ได้ร่วมงานก็แบบจะมีซีนหวานๆน่ารักน่ารักอะไร
ผมว่ามัน ถ้าตามที่ผมแสดงมามันก็จะมี mood ความน่ารักน่ารักอยู่อะไรให้ทุกคนได้ติดตามซึ่งผมค่อนข้างประทับใจเพลงอยู่แล้วเส้นเรื่องเดิมก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆติดตามกัน
อืม
อืมคิดว่า
เยอะๆแชร์กันเยอะ
คนถ้าได้ดูจะกรี๊ดไหมคะเพราะอิจฉาบางคนจะอิจฉาพีพีด้วย
ๆอ๋อไม่มั่นใจเลยเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ตอนนี้เอาใจช่วยเขาเต็มที่ว่าแบบอยากให้คนติดตามเขาเยอะๆอยากให้แบบเพลงเขาประสบความสำเร็จดังๆเปรี้ยงๆนอกเมืองไทยไปเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยก็เอาใจช่วยพีพีมากเพราะเขาตั้งใจมากๆเลยครับ
อ่า ผมก็จะมองว่าพีพีเป็นตัวแทนแต่ว่าแบบเลือกแต่ละคนมาร่วมงานด้วยเนี่ยคือไม่ธรรมดาเท่านั้นต้องท็อปเท่านั้น
ท็อปทั้งนั้น
<laughs> ก็ดีใจที่นึกถึงผมแล้วกันขอบคุณมากๆที่แบบติดต่อให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งของงานเขาก็ดีใจมากๆแล้วก็สนุกกับงานที่ถ่ายทำมากๆตลอดที่ถ่ายทำมา2
อืม
วัน
อืม
ก็ขอบคุณมากๆเลย
ซึ่งพีพีเองเขาก็แฟนคลับต่างเหมือนกันเยอะเหมือนกันตัวเราเป็นยังไงบ้างคะกดดันไหมที่แบบต้องร่วมงานกับเขาด้วยเหมือนกัน
ครับ ไม่กดดันเลยยินดีมากๆเลยคือผมอยู่แก๊งบิลกินแล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบพูดคุยกันอะไรกันตลอดเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไว้ใจให้เรามาแบบอยู่ในงานของเขาอ่ะผมก็คิดแค่ทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจแสดงอะไรก็เต็มที่อยากให้
อืม
ผลงานของเขาประสบความสำเร็จมากๆเลย
อืม อืม